สวัสดีครับเจอผมนะครับบุ๊กมานะครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูแบงก์กาโม่ที่ผมสะสมไว้นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับแต่สะสมหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเป็นยังไงไปกันเลยนะครับ
คราวนี้ก็เป็นไอ้นี่นะครับแบงก์กาโม่นะครับ แบงค์พันแบงค์500นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อก่อนเล่นทีเล่นทุกอย่างเลยนะครับแบงค์ร้อยแบงค์500เล่นหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีลายไหนบ้างกันนะครับ เริ่มจากแบงค์พันนะครับ นี่นะครับ โดเรมอนข้างหน้าเป็นอุลตร้าแมนข้างหลังเป็นโดเรมอนนะครับ มีหนึ่งใบนะครับ ลายนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับ เมื่อก่อนเล่นเยอะนะครับ นี่นะครับ ขบวนการก็มานะครับ นี่นะครับ Street Fighter ก็มีนะครับนี่นะครับ นี่อีกขบวนการหนึ่งนะครับ จะเป็นเงินจริงนี่รวยไปแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่ครับเก็บสะสมเยอะเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งขบวนการนะครับ ซื้อตามแถวบ้านเขาซื้ออะไรมาขายผมก็ซื้อกันมาเก็บนะครับมาเล่นกันนะครับนี่ลายดราก้อนบอลนะครับมีหนึ่งใบเหมือนกันนะครับ หมดแล้วนะครับแบงค์พันนะครับ นี่ก็จะแบบเป็นแบงค์500นะครับ นี่นะครับ ของเจาะสนามนะครับ เป็นปลาแมนกับเจาะสนามนะครับ ตามสภาพแบงค์จริงนะครับเมื่อก่อนเอามาเล่นกันนะครับขายของ หรือว่าเอามาเล่นนี่นะครับ เด็กสมัยก่อนมีเล่นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นลายดราก้อนบอลนะครับ นี่อีกลายหนึ่งนะครับ Street Fighter นะครับ นี่ลายนี้นะครับ คนเก่งฟ้าประทานนะครับ นี่ก็อีกลายหนึ่งของดราก้อนบอลนะครับ เป็นโกฮังตอนเด็กนะครับ เมื่อก่อนกระบวนการนี้เยอะแน่เลยครับ นี่ครับ เป็นตั้งเลยนะครับโหถ้าเป็นเงินจริงนี่ผมรวยแล้วนะครับ นี่ก็มานะครับบัตรดาวเหนือนะครับ นี่ลายนี้ไม่รู้จักนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งขบวนการนะครับ นี่นะครับลายกันดั้มนะครับ นี่อีกหนึ่งลายนะครับ ลายผี นี่ลายดราก้อนบอลนะครับ อีกหนึ่งลายนะครับ นี่เป็นลายเซนเซย่านะครับเซนเซย่า นี่แบงค์500ใหม่นะครับ ข้างหลังเป็นดราก้อนบอลนะครับข้างหน้าเป็น คนเก่งฟ้าประทานนะครับ อันนี้ด้วยนะครับดราก้อนบอลนะครับ อันนี้ดราก้อนบอลนะครับ เมื่อก่อนชอบพับเอาไปแกล้งคนนะครับ ต่อไปเป็นแบงค์ร้อยนะครับ นี่นะครับ ลายนี่ครับหมัดดาวเหนือนะครับ นี่ลายดราก้อนบอลนะครับ เหมือนแบงค์จริงเหมือนแบงค์จริงนะครับมีเก่านะครับ อันนี้เจ้าหนูสิงห์นักเตะนะครับ สื่อภาษาก็ด้วยนะครับ อันนี้ เต่านินจานะครับ เข้ามาเหมือนกันครับ คนเก่งฟ้าประทานนะครับก็มาเหมือนกันนะครับ แสดงว่าชุดนี้มีไม่เยอะนะครับ หมัดดาวเหนือก็มานะครับ นี่อีกหนึ่งกระบวนการนะครับ เป็นของเจาะสนามนะครับ แบงค์ร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปแบงค์50นะครับ นี่นะครับเป็นรูปกระบวนการเหมือนกันนะครับข้างหน้าเป็นโดเรมอนนะครับ นี่เป็นสื่อภาษานะครับ นี่เป็นลายผีนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นอุลตร้าแมนนะครับก็อดซิลล่าตอนนี้กำลังดังอยู่นะครับ นี่โดเรมอนนะครับ โนบิสุเกะข้างหน้าลายเป็นลายดราก้อนบอลนะครับ นี่ลายข้างหลังเป็นดราก้อนบอลนะครับข้างหน้าดราก้อนบอลนะครับ วางกับวีเดียวนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะครับ5สีนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นในนี้ครับมันดาวเหนือนะครับ นี่นะครับสื่อภาษานะครับกับเจ้าหนูสิงห์นักเตะนะครับ แบงค์50ก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปแบงค์20นะครับ นี่ครับจริงหน่อยนะครับ จะเหี่ยวหน่อยนะครับเมื่อก่อนใช้เล่นกันนะครับ สอดสนามนะครับ แสดงว่า เล่นกับเพื่อนไปนะครับถ้าเพื่อนน่าจะพิงไปแล้วนะครับนี่หมัดดาวเหนือนะครับ นี่อีกหนึ่งกระบวนการนะครับ นี่ของอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หมด X ก็มีนะครับหมด X ก็มานะครับ นี่มาริโอก็มาเหมือนกันครับ เจาะสนามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ Street Fighter ก็มานะครับ เมื่อก่อนมี Street Fighter นะครับ อันนี้ Samurai Trooper ก็มาด้วยเหมือนกันครับ นี่เป็นของขบวนการเหมือนกันนะครับ นี่ของอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับบันดาวเหนือนะครับ นี่นะครับโหเมื่อก่อนเก็บไปอย่างนี้นะครับ เราเล่นกันนะครับ นอกจากแบงก์กาโม่แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ สติกเกอร์นะครับเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เป็นดราก้อนบอลนะครับ โหมันเยอะมากเลยนะครับ ถ้าจะแกะให้ดูนะครับสองปึกเมื่อก่อนก็เล่นกันนะครับ นี่มีสติกเกอร์ทองด้วยนะครับ อันนี้คอควายคอควายคอคนนะครับ นี่ก็สติกเกอร์ทองนะครับ อันนี้คอควายครับ นี่คอคนนะครับ เมื่อก่อน สะสมครบมันแลกอะไรได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับของเล่นคนยุค 90 นะครับ